อาหารทางสายให้อาหาร คือการให้อาหารเข้าสู่ร่างกายทางสายยางที่สอดเข้าไปในระบบทางเดินอาหาร โดยไม่ผ่านการรับประทานทางปาก เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถรับประทานอาหารได้เอง หรือรับประทานได้ไม่เพียงพอ เช่น ผู้ป่วยอัมพฤกษ์ อัมพาต ผู้ที่มีปัญหาในการกลืน หรืออยู่ในภาวะโคม่า อาหารทางสายให้อาหารมีสองประเภท ได้แก่ สูตรอาหารทางการแพทย์ และสูตรอาหารปั่นผสม สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการผลิตอาหารทางสายให้อาหารที่เป็นสูตรปั่นผสมค่ะ โดยใช้วัตถุดิบสดจากธรรมชาติ มีความหลากหลาย สามารถปรับสูตรและสารอาหาร ให้เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละรายได้ โดยสูตรอาหารสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือนักกำหนดอาหารก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มผลิตอาหารทางสายให้อาหาร ผู้ประกอบอาหารต้องล้างมือให้สะอาด และสวมถุงมือขณะผลิตอาหาร รวมถึงภาชนะอุปกรณ์ทุกชนิดที่สัมผัสอาหาร ต้องทำความสะอาดเป็นอย่างดี และต้องผ่านการต้มหรือนึ่งฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนนำไปใช้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ค่ะ เครื่องชั่งดิจิตอล หม้อสำหรับต้ม ทัพพี กระชอนตาถี่ ภาชนะสำหรับใส่อาหารสายยาง โถแก้ว กรวยสำหรับกรอก ถุงอาหารทางสายให้อาหาร เครื่องปั่นผสมอาหาร ในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตได้แก่ เนื้อสัตว์ ข้าวต้ม ผัก น้ำมันพืช ไข่ขาวผง เกลือไอโอดีน มอลโตเดกติน วิธีการทำ ชั่งตวงส่วนผสมตามสูตรได้แก่ ข้าวต้ม เนื้อสัตว์ ผัก น้ำมันพืช เกลือไอโอดีน น้ำตาล มอลโตเดกติน ไข่ขาวผง เติมน้ำต้มสุกตามปริมาณที่กำหนดในสูตร นำหม้อขึ้นตั้งเตา นำส่วนผสมได้แก่ ข้าวต้ม เนื้อสัตว์ ผัก น้ำมันพืช เกลือ ใส่ลงไปในหม้อ ต้มอาหารให้ส่วนผสมทุกอย่างสุกและเปื่อยนุ่ม พักอาหารที่ต้มให้เย็นตัวลงเล็กน้อย ก่อนนำอาหารใส่ในโถปั่น ตามด้วยมอลโตเดกตินน้ำตาล และไข่ขาวผงที่เตรียมไว้ตามปริมาณที่กำหนดไว้ในสูตร และปั่นอาหารรวมกันให้ละเอียด ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที นำอาหารที่ปั่นละเอียดแล้วกรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งครั้ง ในกรณีที่ไม่ได้ตามปริมาณที่กำหนด ให้เติมน้ำต้มสุกให้ได้ตามปริมาณที่กำหนดไว้ เก้า ตวงอาหารที่ได้ลงในถุงบรรจุอาหารทางสายให้อาหารตามปริมาณที่กำหนดในสูตรจำนวน สี่ ถุง รอให้อาหารอุ่นลงก่อนนำไปฟีดให้ผู้ป่วย สำหรับอาหารที่ต้องเก็บไว้ฟีดในมื้อต่อไป ควรตั้งทิ้งไว้ให้อุ่น ก่อนนำเข้าตู้เย็นที่อุณหภูมิ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ก่อนนำไปฟีดให้ผู้ป่วยในมื้อถัดไป ต้องอุ่นด้วยวิธีการนึ่งหรือนำถุงอาหารแช่ในน้ำอุ่น เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที ไม่ควรใช้วิธีการต้มในหม้อที่อาหารสัมผัสกับความร้อนโดยตรง และหลีกเลี่ยงการอุ่นอาหารในไมโครเวฟค่ะ